วันนี้เราเดินมาถึงหน้างานยังไม่เข้าในงานนะครับพี่อีทครับวันนี้พี่อีทมาเจออะไร
อันนี้งัวฮะงัวสวรรค์
มันเป็นวัวบ้านแกเหรอมีจมูกเหมือนหมูขนาดนี้ <laughs> สวัสดีครับ
อ๋อหมู
เป็นหมู
หมูบินหมูบิน
หมูบิน
บิน
ทำไมถึงเป็นหมูบิน
ก่อน
เพราะว่าอยู่ที่กองเรือบินสัตหีบ <laughs> อันนี้เป็นหมูตัวผู้หมูตัวเมีย
แม่นแล้ว ยังไม่ให้ดูเลย ไม่ทันแล้ว
<laughs> ไม่ทันแล้วนะ
มีคนลอยไปกินแล้ว
อ๋ออะไรคือหลอย
แถวนี้แหละ
<laughs> อ๋อหลอยคือขโมยเอาละครับอันนี้เขาเริ่มหันแล้วก็พลิกไปพลิกมา
ภาษาสเปน
หมูวิน
อ๋อหมูบิน เป็นอันนี้ไม่ใช่บินนะครับผมว่ามันวินมากกว่านะฮะมัน
หมูวินหมูวิน
<laughs> หมูวินวินหัววินหัว
หมูวินหมูวิน
เอาครับเดี๋ยวเราจะให้ไปดูในสนาม
ขอไปเข้าทอยเล็ตก่อนนะฮะทอยเล็ต
อ๋อ เหรอ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำอ๋อครับผม toilet นะครับอันนี้นะครับก็เป็น ผู้ที่ หันหมูหรือหมูหันนะฮะ
โอ้ผู้คักแน่ครับผม
หัน ฮะไม่หันธรรมดาด้วยเราหั่นมันด้วยนะฮะ
หันด้วยครับ
อันนี้หมูกี่โลครับหมูตัวนี้กี่โลครับ
15ครับผม15โล
15 กิโล
อ่าฮะ
15 กิโลเวลาหั่นมานี่มันจะพอดีทานเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้เป็น ถ้าราคานี่ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ราคานี้ถ้าขายตามท้องตลาดจะอยู่ 2,500 บาท
2,500 บาท
แต่ขายกับเพื่อนเนี่ยเอาแค่1,300พอ
1,300นะครับ 1,300นี่ค่าน้ำมันรถนะครับ
ครับ ไม่มีครับผม
ค่าน้ำมันรถนี่ 1,300รถเรามาทั้งหมด5
ครับผม
คันนะครับ
ครับ
1,300 5 คันผมว่าซื้อ 2,000 ดีกว่า <laughs> เอาครับเดี๋ยวไปเจอกันด้านในครับกับฟุตบอลกระชับมิตรนะครับกับคุณอีทคนนิ่งครับกับฟุตบอลตลอนทัวร์ครับเซฮจัดให้ครับ
โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ครับ